สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Car For Sale Simulator นะครับสัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 9 แล้วนะ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ไปประมูลรถ Audi RR คันนี้มาได้นะครับ ซึ่งได้มาในราคาที่ดีเลยนะ ก็ได้มาในราคา 400,000 นิดๆนะครับ คันนี้ถ้าเราจะขายนะครับ สามารถขายได้ในราคาหลักล้านเลยนะทุกคน
Wow.
ก็เป้าหมายในการหารถของเราตอนนี้ก็จบลงแล้ว ต่อไปนะครับเป็นการหาเงินมาอัพร้านกลับบ้านบ้างนะ
Okay.
ซึ่งการอัพร้านเนี่ยต้องใช้เงินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ มาที่หมวดอัปเกรดนะครับ อัพร้านขั้นหนึ่งเนี่ยใช้เงิน 200,000นะครับ แล้วก็ขั้น2เนี่ยใช้เงิน 750,000 รวมๆแล้วก็เกือบล้านหนึ่งนะทุกคน โอ้โห ใช้เงินเยอะมากเลย แล้วก็ยังมีฟังก์ชันเสริมนะครับ ฟังก์ชันลากรถนะ ฟังก์ชันนี้นะครับเราสามารถใช้ตอนที่เราจะ ลากรถกลับร้านนะ อย่างถ้าเราจะลากรถนะครับ ตอนนี้เราส่งได้แค่อู่ใช่ไหม แต่ถ้าเราอัปเกรดหมวดลากรถเนี่ย มันจะ เอามาส่งถึงออฟฟิศเลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าดีมากเลยนะ ก็เราอัพหน่อยละกันเนาะ ราคาไม่แพงมากด้วยนะ นี่นะครับ ขั้นแรกก็ 2,500 นะ ขั้นที่2 7,500 แล้วก็ 15,000 โอเค ตอนนี้เงินเราก็เหลือที่ 380,000 เดี๋ยวขอเปิดร้านหน่อย ลืมเปิดร้าน <laughs> ก็ว่าไม่มีลูกค้ามานะ แล้วก็ขอล้างรถนิดนึง เดี๋ยวราคาตกนะครับ ตอนนี้โอ้โห นี่มัน6 โมงเย็นแล้วนี่ ลืมดูเวลานะครับ น่าจะไม่มีลูกค้าละคงต้องมาพรุ่งนี้นะครับ งั้นเราก็ไปดูบ้านกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อบ้านนะครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มีลูกค้ามาด้วยเหรอเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอขายรถก่อนละกันนะ อาเจ๊เขามาดูรถนะ เจ๊ให้ 115,000 ว่าไงสุดหล่อ โอ้โห เจ๊นี่ปากหวานจังเลยนะครับ งั้นผมให้ที่130,000ตามราคาปกเลย ซื้อค่ะ โอเค ก็ขายไปได้สักทีนะครับสำหรับคลาสสิกคันนี้นะ ขายไปได้ในราคา 130,000นะครับ โอเค งั้นตอนนี้ก็ไป เดี๋ยวเราไปซื้อบ้านกันดีกว่านะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดขายบ้านแล้วนะครับ ก็เป็นบ้านหลังนี้แหละที่เขาประกาศขายนะครับ เนี่ยอยู่ท้ายซอยพอดีเลยนะ ก็มาเดี๋ยวเราซื้อบ้านหลังนี้กันละกันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีเงินพอแล้วนะ สำหรับบ้านหลังนี้ขายที่ 60,000 ดอลลาร์ โอเค ซื้อเลย แล้วก็ไปเราไปสำรวจข้างในสักหน่อยหนึ่งนะครับ บ้านใหม่เราตอนนี้ โอ้โห ไม่ต้องไปนอนที่คอนเทนเนอร์นะทุกคน เรามานอนที่บ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะ ข้างในตอนนี้ก็ มีแค่โซฟานะครับ ทีวียังไม่มีเลยนะ คอมพิวเตอร์ก็ไม่มี มีแต่โต๊ะกับเก้าอี้นะครับ แล้วก็ข้างในตรงนี้จะเป็นที่นอนนะ ก็สามารถนอนได้นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีบ้านในหมู่บ้านอ่ะ จะได้หารถได้แบบไม่ต้องวับไปวับมาใช่ไหม ก็นอนกันก่อนแล้วกัน โอ้ย สบายที่สุดเท่าที่เคยนอนมาเลยนะเนี่ย ก็เป็นคืนแรกกับบ้านหลังใหม่นะครับ แล้วก็ โอ้โห บ้านเรืองแสงจัด <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราไปหาซื้อรถสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่มีตลาดรถแล้วก็ไม่มี Car Auction ด้วย แล้วก็มีบิล เอ้ย โอ้โห เอาละเหงื่อตกบิลรอบนี้เท่าไหร่ทุกคน <laughs> มาดูกันหน่อยละกันเนาะ รอบนี้ 61,000 เลยเหรอ โอ้โห นี่มันปล้นกันชัดๆ โอ้โห ค่าภาษีรถ 59,000 จำใจต้องจ่ายนะครับ โอ้โห โคตรจะแพง แล้วก็ Audi RR คันนี้ฝุ่นเคยอีกแล้ว แล้วมันล้างไม่ได้ด้วยผมชักจะ <laughs> ขี้เกียจพาไปล้างที่อู่แล้วนะ เราขายเลยไหม รถก็ไม่สามารถใช้ปืนฉีดน้ำล้างได้นะครับ เราต้องไป ล้างที่ร้านอย่างเดียวเลยนะ โอเคก็ตอนนี้ก็มาหารถกันหน่อยละกัน NG5 40,000 สนใจไหมครับ NG5 40,000 หรอ ก็โอเค ขอต่อรองหน่อยละกัน ขอสัก 35,000 นะ ได้ไหม จัดไปเลยพี่ชาย โคดะคันนี้ 35,000 สนใจไหมน้องชาย โคดะ 35,000 หรอ สภาพดีเยี่ยม โอเค ขอต่อหน่อยละกัน ขอสัก 30,000 อ่ะ ได้ไหม เอากุญแจไปเลยน้องชาย ตอนนี้ผมก็วนดูนะครับ ก็ได้มาแค่2คันเองนะ นอกนั้นก็เป็นรถราคา 1,100 นะครับ ก็ไม่อยากได้นะ <laughs> ขายไปก็กำไรไม่เยอะนะครับ ก็ผมคิดว่านะ พวก ถ้าอยากได้รถดีๆเนี่ย ต้องไปที่ตลาดรถนะครับ แล้วก็เราจะต้องไปที่ ร้านประมูลอะไรพวกนี้นะ ถึงจะได้รถคันดีๆนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเอารถที่เราซื้อมานะครับ ไปแต่งแล้วก็เอาไปขายเนาะ แต่ตอนนี้ขอเก็บขยะนิดนึง โอเค ผมคิดว่านะทุกคน Audi RR เนี่ย ผมคิดว่าผมจะเอาไปขายนะ ก็ผมคิดว่าการวาร์ปโดยใช้ป้ายรถเมล์เนี่ย มันเป็นอะไรที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ <laughs> พูดจริงๆเลยนะ <laughs> คือเราไม่ต้องมีรถก็ได้นะที่จริงอะ คันนี้นะครับก็มี Racing Kit แล้ว แล้วก็มีระบบเบรกซื้อไป แต่งไป โอเค แค่นี้พอนะครับ เพราะว่าแม็กมันแต่งเพิ่มไปแล้ว แล้วก็ขอล้างรถนิดนึง โอเค สะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนั้นรู้สึกจะมี damage เดี๋ยวขอให้ช่างเอาไปซ่อมก่อนละกัน ค่าเสียหายเท่าไหร่ช่าง คันนี้ 1,200 เลยเหรอ โอ้โห ซ่อมแพงมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็เอาคันนี้มาขายต่อนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วน่าจะทันอยู่ คันนี้เป็นรถอะไรเนี่ยจำไม่ได้ เดี๋ยวผมขอลบรูปนิดนึงนะครับ โคด้าคันนี้ ซื้อมาในราคา 30,000นะครับ แล้วก็แต่งไปอีกเกือบเกือบ 2,000 <laughs> ตีเป็น 32,000นะ ขายได้ 49,000นะครับ ก็จัดไป แล้วก็เพิ่มรูปนิดนึง โอเค แล้วก็ put on sale ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอา NG5 นะครับ อีกคันหนึ่ง มาแต่งแล้วก็มาขายนะครับ NG5 เนี่ยน่าจะกำไรดีอยู่นะ คันนี้แต่งเป็น Racing Kit นะครับ แล้วก็ระบบเบรกใส่ครบแล้ว ใส่เทอร์โบ แล้วก็ไนตรัสด้วย โอเค โอ้โห ตอนนี้ลูกค้ามาเต็มเลยครับ มาดูโคด้านะ เดี๋ยวเราดับรถแล้วก็ไปคุยกับลูกค้านิดนึง คันนี้ว่าให้ 42,000หรือว่าไง ซิมผมขอ 49,000แล้วกันนะครับ เอาเงินไปเลย โอเค ก็โคด้าออกไปแล้วนะ เหลือ NG5 คันนี้นะครับ แต่เราตั้งราคาหน่อย NG5 คันนี้เราซื้อมา 35,000แต่งไปอีกเกือบ 3,000 เป็น 38,000 ขายได้ 81,000 โอ้โห ก็ put on sale นะครับ ตอนนี้ก็อุ้ยจะมืดแล้ว เดี๋ยวเราไปนอนหน่อยละกัน แล้วก็ผมคิดว่านะ ผมจะขายเจ้า Audi RR คันนี้นะครับ เพราะว่า <laughs> ผมขี้เกียจไปล้างรถแล้วนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคันนี้ไปล้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขายไปเลยละกันนะ ไม่รู้ไปติดใจอะไรที่นี่เนาะ ก็ดูทรุดโทรมแต่ก็ชอบมานอนจังเลยนะ <laughs> สำหรับตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ ก็มันสะดวกสบายดีนะ ผมก็เลยมานอนนะครับ ก็ไอ้บ้านหลังใหม่อ่ะมันไม่มีที่ teleport ไปนะดูดิ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยมานอนคอนเทนเนอร์นะสะดวกสบายดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีลูกค้ามาแล้วด้วยมาเดี๋ยวคุยกับลูกค้านิดนึงนะครับ แล้วก็เอ้ย ดีเลย วันนี้มีตลาดรถนะทุกคน สวัสดีครับ สนใจคันนี้ให้เท่าไหร่ดี เจ๊ให้ 66,000ว่าไง 66,000เหรอเจ๊ เอาเป็นว่า ไม่ขายครับ ถูกไป แล้วก็มีสุดหล่อมาเพิ่ม สุดหล่อให้เท่าไหร่ดี คันนี้ให้ 70,000ว่ายังไงครับ 70,000เหรออุ้ยราคากำลังดี ขอสัก85,000จะได้ไหมเนี่ย 85,000มันแพงไปครับพี่ งั้นก็ขอสัก81,000ซื้อครับ โอเคก็ขายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราเอา Audi RR ไป <laughs> ล้างหน่อย พอมันสกปรกแล้วเนี่ยมันดูไม่สวยเลยนะ <laughs> มันมืดมนไปหมดเลยนะครับทุกคนดูดิ เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมขอขายแล้วกันนะ ผมใช้เป็นการวิ่งแล้วกัน วิ่งรถเมล์เร็วสุดละ โอเคก็เสร็จละเดี๋ยวเราก็เอาไป ตั้งขายนะครับคันนี้ผมจะขายสักล้านหนึ่งนะทุกคนดูซิว่าเราจะขายได้ไหม นะ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีใครบ้าจี้ซื้อคันนี้1 ล้านหรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะมีคนซื้อนะครับเพราะว่าผมแต่งเต็มเลยนะแล้วคันนี้มันก็ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับเนี่ย จอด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 จ้ามา ก็ถ่ายรูปหน่อย คันนี้ก็ถ่ายมุมสวยๆเลย ฟึบโอเค คันนี้นะครับเนี่ยที่ผมประมูลมาได้นะก็ 440,000 นะครับแล้วก็ รวมค่าเสียหายอะไรพวกนี้นะก็ตีเป็น 450,000 นะ ซึ่งผมสามารถขายได้ที่ ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านนะ แต่ผมขอลองตั้งสัก 1 ล้านนะครับ 1 ล้านโอเค put on sale ไปนะครับ แล้วก็ระหว่างที่รอลูกค้าเนี่ยเราไปที่ตลาดรถหน่อยละกันนะครับ มาแล้วมาแล้วจะมีซุปเปอร์คาร์มาขายหรือเปล่าอุ๊ยคันนี้ 200,000ใช่ไหมคันนี้ลุงขายให้ 190,000 สนใจไหม 190,000หรอ งั้นก็เดี๋ยวลองถามช่างหน่อยว่า report ลุงเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะ เอาอีกแล้วโดนหลอกอีกแล้ว racing kit ไม่มีเดี๋ยวจะต่อให้ยับเลยคอยดู เจ๊ให้ 175,000ละกันนะยังสนใจอยู่ไหม ไม่ต้องมาพูดหลอกกันอีกแล้วนะอีเจ๊ เอาไปเลย 150,000จะขายไหม ขายก็ได้จ้ะ โอเคก็อยากหลอกดีนักนะก็ขอต่อเยอะๆเลยละกัน คันนี้นะครับเราก็ได้มา 150,000นะทุกคน ราคาดีมากเลยนะครับเดี๋ยวไปส่งหน่อยละกันเดี๋ยวขอเช็คสภาพสภาพดีสุดๆเลยนะ พร้อมขายนะครับ อ่ะส่งไปแล้วก็มีคันอื่นอีกไหม ดูซิมีรถเต่าตรงนู้นคันนี้เป็นคลาสสิก รถสปอร์ตเหมือนจะไม่มีละงั้นเราก็ซื้อรถคลาสสิกละกันนะครับเจ๊คันนี้เท่าไหร่ครับผมคลาสสิกคันนี้เจ๊ขายให้120,000 120,000เลยเหรอเจ๊นี่มันจะมาหลอกกันชัดๆราคาที่เคยซื้อมัน 80,000 เอง อันนี้แพงเกินไปนะครับทุกคนผมไม่ซื้อ โอ้โหเจ๊แม่งเล่นชาร์จราคาขนาดนี้บ้าเอ้ย งั้นก็ไปซื้อรถเต่าละกันนะครับรถเต่าคันนี้ซิมขายเท่าไหร่เนี่ย 31,000ถ้ามีตังก็เอาไปเลย 31,000หรอ ขอต่อสัก 25,000แล้วกัน ถูกไปว่าไม่ขายงั้นก็27,000โอเค รถเต่าก็ได้มาในราคา 27,000นะครับ คันนี้ก็มี damage เดี๋ยวไปซ่อมหน่อย โอเคแล้วก็มีคันไหนที่แพงๆอีกไหมเนี่ย NG5 คันนี้ 59,000 ขอต่อหน่อยละกัน ขอสัก 50,000 ได้ไหมลุง เอากุญแจไปเลยไอ้หนุ่ม โอเคได้ NG5 มาอีกคันนะครับ คันนี้มี damage เหมือนกันเหรอ เอาส่ง ออฟฟิศก่อนละกัน แล้วก็ คันนี้ R7 ขายที่ 34,000 ต่อเรือสัก 29,000 สิ เอากุญแจไป โอเคก็ได้มาอีกคันแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยมี damage ก็ส่งอู่ เอาล่ะ ตอนนี้ก็น่าจะไม่เหลือคันที่แพงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับออฟฟิศก่อนละกัน แล้วก็เอ้ย ตอนนี้มีลูกค้ามาด้วย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โอ้โห มาดูกันเต็มเลยทุกคน มาถามหน่อยว่าเขาให้เท่าไหร่นะครับ หนูให้ 700,000 ค่ะ ไม่ เจ๊ให้ 560,000 ไม่ ลุงให้ 530,000 ว่าไงหนุ่ม ก็ไม่ 604,000 ว่าไง ก็ยังไม่ 690,000 ขายไหมครับ ก็ไม่ 680,000 ขายไหมครับพี่ ก็ไม่ โอเคก็ขายจนมืดนะครับ ก็ไม่มีใครให้ราคาที่ถูกใจเลยทุกคน <laughs> ก็ตอนนี้ก็มืดละ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะครับ แล้วก็มาขายกันต่อตอนเช้า โอเค เดี๋ยวเราก็มาขายกันต่อนะครับ แล้วก็วันนี้มีประมูลตอนบ่ายโมงนะทุกคน งั้นก็เดี๋ยวเราเอารถไปซ่อมหน่อยละกัน โอ้โห <laughs> ลืมไปว่าอู่เต็ม <laughs> เดี๋ยวซ่อมคันที่ จอดอยู่ละกัน คันนี้320 คันนี้260 เสร็จคู่เลยทีนี้ งั้นเราก็เอารถเต่าไป แต่งแล้วก็ไปขายกันดีกว่านะครับ รถเต่าเนี่ยก็น่าจะได้กำไรเยอะเนาะ ใส่ racing kit แล้วก็ ส่วนอื่นๆแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว รถเต่าก็พร้อมขายนะครับ ก็มาถ่ายรูปหน่อย แชะ รถเต่าซื้อมาที่ 27,000 แต่งไปอีก 1,000 เป็น 28,000 ขายได้ที่ 41,000 โอเค 41,000 จัดไป แล้วก็อุ้ยมีลูกค้ามาแล้ว พี่ชายคันนี้ผมให้ 726,000 พี่ว่าไง โอ้โห ราคาเริ่มดีดมาละ เริ่มดีดมาละ ขอสัก 850,000 ได้ไหม อันนี้ลดสุดๆแล้วนะ เอาเงินไปเลยครับพี่ โอเค Audi RR เราก็ขายออกไปที่ 850,000 นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มีเงิน 1 ล้านแล้วนะ แล้วก็มีอาเจมาดูรถเต่าด้วย คันนี้หนูให้ 38,000 ขายไหมคะ 38,000 หรอ ขอต่อสัก 42,000 สิ แพงไปค่ะพี่ งั้นพี่ขอ 41,000 นะ ตกลงค่ะ โอเค รถเต่าก็ขายไปแล้ว แล้วตอนนี้ปะ เดี๋ยวเราไปประมูลกันสักหน่อยนึงนะครับ เผื่อจะได้รถดีๆมาขายอีกนะ วันนี้มาทันเวลานะครับ มาก่อนที่คันแรกจะเปิดตัวอีกนะ มาดูกันว่าคันแรกเป็นรถอะไร คันแรกเป็นคันนี้เหรอ เป็น Audi TT นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 21,000 เหรอ ก็ขอผ่านแล้วกัน เอาละคันแรกก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็อุ้ยสังเกตป่ะ ตอนนี้นะครับ เหมือนจะ มีชื่อของ AI แล้วนะ อย่าง part ที่แล้วนะครับ มันยังเป็นชื่อ AI อยู่เลยนะ ตอนนี้เป็นวอลเล่แล้วนะครับ นี่เป็นชื่อของ AI ที่ซื้อนะครับ ดูดิมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เปลี่ยนมือบิดนะครับ ซึ่งชื่อเนี่ยก็อ่านยากมากเลย <laughs> งั้นเราก็ขอผ่านคันนี้ด้วยนะ โอเค จบลงแล้ว คันต่อไปเป็น NG5 เอ้ย คันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราบิดด้วยละกันนะครับ ตอนนี้รถอยู่ที่ราคา 43,000 43,000 มีใครมากกว่านี้ไหม มีไหม ผมเอง 44,000 44,000 44,000 ครับ แล้วก็เป็นสุดหล่อทางนั้น แล้วก็คันสุดท้ายเป็นรถคลาสสิกอีกแล้วนะ ราคาเริ่มต้นที่ 50,000 นะครับ คันนี้เราสามารถขายหลักแสนเลยนะ งั้นก็เดี๋ยวเรารอ บิดตอนท้ายเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 74,000 74,000 ครับ มีใครมากกว่านี้ไหม 75,000 75,000 แล้ว 76,000 แล้วครับ มีไหม 77,000 ครับ 77,000 77,000 ครั้งที่ 1 78,000 แล้วครับ 78,000 79,000 79,000 ครั้งที่ 2 81,000 ครับ 81,000 82,000 83,000 ครับ 83,000 84,000 แล้ว 85,000 โอ้โห ผมว่าคันนี้ผมปล่อยไปแล้วกันนะครับ ไม่ไหวแล้ว จาก 50,000 เด้งมา 85,000 นะทุกคน ถ้าขายได้กำไรก็แค่ 2-3 หมื่นเองนะครับ งั้นเราเอาแค่คันนี้คันเดียวก็พอแล้วเนาะ โอเค ก็งานประมูลวันนี้ไม่มีพวกซุปเปอร์คาร์มาขายเลยฮะ ก็ดีสุดก็เป็นคลาสสิกคันเมื่อกี้นะครับ แล้วคันนี้ก็น่าจะแต่งแล้วไปขายได้เลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห รถ spawn มาจากไหน <laughs> spawn อัดหน้าเลย อ่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาคันนี้ที่รอซ่อมนะครับ ไปซ่อมก่อน ค่าเสียหาย 880 ซ่อมเลย แล้วก็คันนี้ก็ ซ่อมเสร็จละ เหลือแต่งแล้วไปขายนะครับ คันนี้ก็น่าจะได้ราคาดีอยู่นะ คันนี้ใส่เป็น drift kit อยู่ แล้วก็ระบบเบรกเหลืออันเดียวก็ใส่ไปแล้วก็ใส่เทอร์โบโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปขายต่อ ส่วนคันนี้แต่งเป็น racing kit แล้วก็เพิ่มเบรกไปอีกหนึ่ง ก็โอเค พร้อมขาย โอ้โห มืดพอดีเลย ถ่ายรูปไม่ทัน <laughs> ก็รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ ร้านเรามันจะแคบ ยังไงก็ไม่รู้นะ งั้นเราอัพสักหนึ่งขั้นดีไหม อัพไปสักหนึ่งขั้นนะครับ เผื่อหน้าร้านเราจะใหญ่ขึ้นนะ งั้นก็อัพเลย โอ้ นี่ไง ก็ ร้านเราใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ <laughs> ทำไมร้านมันขยับไปข้างหลังได้ ร้านนี้มีตีนด้วยทุกคน โอ้ my god อ่ะก็เดี๋ยวเราไปนอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาขายรถกันต่อนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ขยะเต็มเลย ร้านใหญ่ขึ้นนี่ต้องเก็บขยะเยอะขึ้นไหมเนี่ย อ่ะเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราเอารถราคาแสนนี้ไปแต่งขายต่อด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยสภาพสมบูรณ์แบบเลยนะ เหลือแค่แต่งนะครับ แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าจะขายได้น่าจะ 3-4 แสนนะทุกคน ใส่เป็น racing kit แล้วก็เทอร์โบแล้วก็ไนตรัสโอเค จอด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  แล้วก็มาเดี๋ยวเราถ่ายรูป2คันรวดเลย ถ่ายข้างหน้าแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็คันนี้ เอาละก็เดี๋ยวเราไปแต่งคันสุดท้ายตรงนู้นนะครับ อีกคันหนึ่ง คันนี้ใส่ drift kit อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มแค่ระบบเบรก เอาละพร้อมขาย แชะ เอาละเราก็มาตั้งราคา รถที่แพงที่สุดก่อนละกันนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถราคาหลักแสนนะ คันนี้ ซื้อมา150,000แต่งไปอีก 2,000 รวมเป็น150,000นั่นแหละ เราขายไปที่ 320,000ได้ จัดไป กำไรเห็นเห็น แล้วก็คันต่อมาเป็น NG5 ซื้อมา 50,000 แล้วก็แต่งอีก 2,000 เป็น 52,000 ขายที่ 80,000 ละกันนะ ส่วนคันนี้ซื้อมาที่ 29,000 แต่งอีก 1,000 เป็น 30,000 ขายที่ 63,000 คันสุดท้าย NG5 เหมือนกัน คันนี้ อันไหนเนี่ย อันนี้มั้ง <laughs> เยอะจัดนะ คันนี้เนี่ยก็ทุนรวมๆแล้ว 45,000 ขายที่ 81,000 Put on sale โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็รอลูกค้านะครับ แล้วก็มี skill point up ด้วย เรามี1 skill point up อะไรดี อันนี้คือล้างรถได้ถูกลงเหรอ อันนี้ล้างรถได้เร็วขึ้น อันนี้คืออะไรซื้อน้ำมันได้ถูกลง เก็บไว้ก่อนละกันนะ เอาไว้อัพ car repair speed นะครับ ถ้าสมมุติมี point นะ แล้วลูกค้าตอนนี้ก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมาดูที่รถราคาหลักแสนแล้วนะ ก็มาถามอาเจ๊กัน เจ๊ให้ 296,000จ้ะ ขายไหม 296,000หรอ ผมขอตามราคาปกเลย 320,000ครับเจ๊ จัดไปจ้ะ โอเคได้ละ แล้วก็มาดูเสี่ยคนนี้หน่อย เขาให้เท่าไหร่นะครับ NG5 คันนี้เสี่ยให้ 73,000 ว่าไง 73,000หรอเสี่ย ผมขอ 81,000 นะครับ ตามราคาแปะเหมือนเดิม โอเคพ่อหนุ่ม เอาละก็ออกไปแล้ว2คันครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น NG5 เหมือนกันนะครับ NG5 คันนี้หนูให้ 73,000 ค่ะ 73,000 เหรอ ขอสัก 80,000 ได้ไหมอ่ะ โอเคค่ะ โอเค เรียบร้อย เหลือคันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็มี อาเจ๊ใส่แว่นคนนี้ให้เท่าไหร่ดี R7 คันนี้อัวให้ 52,000 หรือว่าไง โอ้โห เจ๊ถูกไปขอ 63,000 63,000อัวตังไม่พอลดให้หน่อยได้ไหม ตังไม่พองั้นขอ 60,000 ละกันเจ๊ เต็มที่แล้วนะอัวขอบคุณมาก เอาตังไปเลย โอเค ก็หมดแล้วครับ ขายไปหมดนี่ก็ได้มาราวๆ โอ้โห ตอนนี้มีเงินอยู่1,300,000 งั้นเราก็มา อัพร้านเลยละกันนะครับ ปึ๊บ โอ้โห สุดยอดครับทุกคนนี่ ร้านเราก็ใหญ่มากเลยนะ โอ้ ว้าว จากร้านเล็กๆนะครับ ก็ขยายมาเป็นร้านใหญ่จนได้นะ แล้วก็พื้นที่กว้างสุดหูลูกตาเลยนะ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับเกมนี้นะ เราก็อัพตันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้ามีอัปเดตอะไรมาใหม่ก็อาจจะกลับมาเล่นนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ